สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่อยุธยานะคะ อันนี้เป็นสวนพี่ที่อยุธยานะคะ อยู่ติดแม่น้ำเลยนะคะ บรรยากาศดีมาก สวัสดีครับ วันนี้พามาเที่ยวสวนที่อยุธยานะคะ อันนี้สวนหลังบ้านพี่เขาก็จะเป็นติดแม่น้ำแบบนี้เลยนะคะ แม่น้ำเจ้าพระยานะ สวัสดีครับ
ไม่จะข้ามฟากปะล่ะ ให้ตาลานมารับ
<laughs> ค่ะสำหรับวันนี้เราจะพามาชมสวนที่อยุธยานะคะ ต้องบอกเลยว่าคลิปนี้ห้ามพลาดเลยนะ เพราะว่าไม้ที่สวนพี่เขานะ สวยมากๆ จะเป็นลูกไม้หน้าใหม่ๆเยอะมากเลยนะคะ ไม้มีชื่อก็มีแต่หน้าสวยๆทั้งนั้นเลย ส่วนนี้นะคะ ต้องบอกได้ว่าประกวดมาเยอะมากแล้วก็ได้รางวัลเยอะมากเลยนะคะ นี่นะ เริ่มที่ตู้แรกนะคะ นี่เป็นตู้จอมนะคะ นี่ก็จะเป็นศิลานักปราชญ์นะคะ แล้วก็ไม้ด่างนะ เดี๋ยวพา มีตู้เยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูตู้ใหญ่ๆว้าวๆ อันนี้ก็จะเป็นบอนที่เขาตั้งใส่กระโจมไว้นะคะ นี่เลย ต้นกระโจมนี่เป็นของขวัญนะคะ นี่นะคะ บอนสีชื่อของขวัญนะคะ ก็จะเป็นบอนฟอร์มประกวด มาดูตู้นี้กันค่ะ นี่นะคะ ที่เห็นส่วนใหญ่เป็นลูกไม้ด่างนะคะ ที่สวยๆนะ เป็นลูกไม้ด่างฝีมือของพี่เดชนะคะ พี่เดชเจ้าของสวนนะคะ นี่ อันนี้ต้นนี้ก็เป็นลูกไม้นะ ด่างสวยมาก นี่นะคะ แต่ว่าตอนนี้แดดร้อนมากเลยนะคะ ก็จะเปิดแล้วก็ต้องรีบปิดนะ เดี๋ยวไม้เขาจะทรุดนะคะ แต่ว่าพี่เขาอนุญาตให้เปิดทุกตู้เลยนะคะ ใจดีมาก ไม้เขาตั้งประกวดส่วนใหญ่เลยนะคะ ต้องบอกได้ว่าถ้วยรางวัลเต็มตู้ไปหมด นี่นะคะ นี่เป็นไม้ประกวดเลยนะ อันนี้ดารานพรัตน์นะคะ นี่นะคะ ตัวนั้นเดี๋ยวจะพาไปดู ตัวที่ เป็นของสวนพี่เขาเลยยังไม่ได้ตั้งชื่อเป็นทางการนะคะ แต่ต้องบอกว่า สีส้มมาแรงมากในตอนนี้ ตัวนี้มีชื่อลอยๆว่าส้มหยุดนะคะ นี่นะ ส้มหยุด ยังไม่ได้จดทะเบียนแต่ว่า เดี๋ยวจดนะคะ เดี๋ยวรอ ยอดเยี่ยมสักรางวัล นี่นะคะมณีล้อมเพชรนะต้นนั้นนะ สวยมากเลยค่ะ นี่นะคะ ต้นนี้เป็นลูกไม้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งโน้นค่ะ ใกล้ๆ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะคะ สวยมากต้นเนี้ย เป็นลูกไม้ที่พี่เขาผสมได้เองนะคะ ต้องมาเปิดฝั่งนี้ นี่ โอ้แสงจ้าไปหน่อย ต้นนี้นะคะ สีแดงด่างชมพูนะคะ นี่นะคะ สวยมากเลยนะคะ ต้นนี้มณีล้อมเพชรนะคะ สีแบบจัดๆต้องรีบปิดนะ เพราะว่าอากาศร้อนมาก เดี๋ยวบอนเขาจะ ซุดนะคะ แล้วก็นี่ตู้นี้ก็สวยนะคะ นี่เดี๋ยวเปิดดู ต้นนี้แบบ บับเบิลบีนะคะ ที่ผ่ามาจากศิลาล้อมเพชรนะคะ แผงนะคะ นี่ เป็นลูกไม้นะคะ อันนี้เป็นลูกไม้ นี่นะ ที่เห็นเนี่ย พี่เขาตั้งกระถางก้าวไว้หมดเลยนะคะ ก็คือเป็นไม้ฟอร์มประกวดนะคะ นี่นะ อันนี้ก็ลูกไม้นะคะ ดูสีค่ะ อันนี้สีจริงๆเลยนะ ไม่ได้แต่งอะไรเลยนะคะ สวยมาก สีแบบ ชมพูแป๊ด นี่ พี่เขาอ่ะสวนพี่เขาอ่ะ ไม้ด่างเยอะมาก แล้วเป็นไม้ใหม่ทั้งนั้น เพราะว่า เป็นลูกไม้ผสมนะคะ ผสมเกสร แล้วก็เป็นเมล็ด แล้วก็มาเพาะ แล้วก็คัดอีกทีหนึ่งนะคะ กว่าจะได้ต้นสวยๆนะ เป็นร้อยๆเมล็ดได้ต้นเดียวสองต้นเนี่ยค่ะ อันนี้ก็ใส่กระโจมไว้นะคะ นี่นะ ขออนุญาตไม่ได้เปิดให้ดูนะคะ เพราะว่า ของไม่ใช่ของเรานะ <laughs> วันนี้พามาชม อันนี้เป็นน้ำเมืองนนท์ดูค่ะ ในกระโจมสวยมากนะต้นนี้นะ ด่างสวยมาก ลายสวยพอๆกันกับคลิปที่แล้วที่เราทำคลิปนะเมืองนนท์ขายนะคะ แล้วก็ ตู้นี้ เดี๋ยวให้ดูตู้นี้ ตู้ไหนก็สวยนะคะ สวยทุกตู้เลยบอกเลย นี่ดู อันนี้ลูกไม้นะคะ นี่ ลูกไม้นะคะ อันนี้พี่เขาเอาสแลมปิดอีกชั้นหนึ่งนะ อยู่ใต้สแลมแล้วก็สแลมปิดอีกชั้นหนึ่งเพราะว่าตอนเนี้ย แดดร้อนมากนะคะ บอนประกวด ต้องรักษาดีๆหน่อย อันนี้ก็ลูกไม้ดู สวยมาก จะบอกว่าสีจริงน่ะสวยกว่าในโทรศัพท์นะคะ สีจริงคือแป๊ดกว่า เดี๋ยวให้ดูอีกต้นหนึ่ง นี่ดู นี่ด่างชมพูค่ะ สวยมากเลยนะคะ แล้วต้นนี้ด่างแดง สีแดงด่างแดงนะคะ แล้วพุ่มเตี้ยอีกต่างหาก สวยมาก นี่นะคะ สวยมากจริงๆ เดี๋ยวพาไปดูอีกนะคะ แต่ต้องรีบปิดให้เขาก่อน เพราะว่าเดี๋ยวไม้เขาจะเสีย อันต้นนี้คือมาที่ไปประกวดกลับมาแล้วนะคะ เราก็จะวางไว้ พี่เขาก็จะวางไว้นอกตู้แบบนี้ เพื่อให้เขาลงหัวนะคะ ไม้ที่อยู่นอกตู้คือเขาจะมีการไปบำรุงที่หัวเยอะ ทำให้หัวใหญ่นะ เอาไว้ผ่าขยายพันธุ์ต่อไปนะคะ แล้วก็ตู้นี้ ลูกไม้เยอะอีกแล้ว แล้วมีแต่ต้นด่างสวยๆเลยนะคะ ลูกไม้นี่เป็นแบบ ไม่เหมือนใครแล้วไม่มีใครเหมือน นี่ต้นนี้เป็นลูกศิลานักปราชญ์นะคะ นี่สวยมาก ลูกศิลานักปราชญ์ นี่ก็ลูกไม้ นี่ก็ลูกไม้ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ดูความด่าง ความสีนะคะ นี่ก็ลูกไม้นะคะ ต้นโต นี่ก็ลูกไม้ ต้นนั้นเป็นส้มหยุดนะคะ ส้มหยุด ลูกไม้ด่างสวยๆเลย คือสวนพี่เดชเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นตั้งไม้ประกวดนะคะ แต่ว่าไม้ขายก็มีนะ ไม้ขายก็มีเช่นเดียวกัน แล้ว ไม้พี่เขามีแต่แบบ ด่างสวยๆนะคะ นี่เลย ตู้นี้เป็นตู้ไม้เล็กนะคะ ตู้นี้ก็จะมีจำนวนแบ่งนะคะ ต้นนี้คืออึ่งสยามนะคะ นี่อึ่งสยามเวลาต้นโตจะกัดสีสวยแบบนี้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นพวกรัตนรุ่งโรจน์รัตนรุ่งเรือง อันนี้เป็น ธิดาแม่กองนะคะ ก็เป็นไม้ประกวดอีกตัวหนึ่งเช่นเดียวกัน ไม้ประกวด เพราะว่าเขามีความแบบ ก้านใหญ่ทรงพุ่มใบเยอะอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีธาตุบางแก้วนะคะ อึ่งสยามมีทั้งหน้าที่ผ่าได้จริงแล้วก็ หน้าแผงนะคะ แล้วก็มีรัตนรุ่งโรจน์นะคะ ที่ โผล่ขึ้นมาแล้วก็เห็นแล้วนะคะ นี่ไม้พี่เขาสวยมากเลย แล้ว ตู้เขาสะอาดด้วยนะ บอนสีต้องบอกว่าชอบตู้สะอาดนะคะ ต้องล้างตู้บ่อยๆ นี่นะคะ ก็จะมีลูกไม้ด่าง มีส้มหยุด มีไม้มีชื่อเพชรสุวรรณโชติ ศิลาหุ้มทอง ศิลานักปราชญ์นะคะ นี่เยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็มี ดารานพรัตน์นะคะ ก็คือถ้าลูกค้าสนใจต้นไหนเดี๋ยวจะใส่เบอร์โทรพี่เขาไว้ให้นะคะ ด้านล่างนะ แล้วก็สามารถโทรมาสอบถาม พี่เขาก็แพ็คส่งเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตู้นี้ค่ะ จะบอกว่า มีแต่ตู้สวยๆ แต่ว่า มันเยอะหลายตู้เนาะ เปิดให้ดูทุกตู้ก็ไม่ไหวค่ะ นี่นะคะ นี่ใบไผ่ ใบหอก ด่างนะคะ ต้นนี้เป็น มณีล้อมเพชรแผงนะคะ แผงใบหอกนะ ดูค่ะ สวยมากเลยนะคะ อันนี้น้ำเมืองนนท์นะคะ น้ำเมืองนนท์แผงนะคะ บรรยากาศก็ดีมากอยู่ริมน้ำนะคะ ริมน้ำนะ เรามาที่นี่บ่อยหลายครั้งแล้วนะคะ แต่ ไม่มีโอกาสได้ทำคลิปนะคะ วันนี้ก็ มา ก็เลยขออนุญาตพี่เขาทำคลิป แล้วก็มีอีก ตู้นี้จะเป็นไม้ขายส่วนใหญ่นะคะ เป็นลูกไม้ด่างค่ะ มีทุกรูปทรงใบเลยนะคะ ไซส์ก็ฟอร์มสวยมาก แล้วก็ตู้นี้เป็นไม้เมล็ดเช่นกันค่ะ นี่นะคะ ไม้เมล็ดลูกไม้เหลืองก็มีค่ะบอนกาบ ใบไผ่ใบหอกใบไทยใบกลมนะคะ มีหมดเลยนะคะ ข้างนอกก็มีค่ะเป็นไม้ด้านนอกก็จะเป็นไม้ที่บางตัวพี่เขาวางไว้ให้มันกัดสี เพราะไม้บางตัวอาจจะกัดสีช้า แล้วก็บางตัวก็วางไว้ด้านนอกเพื่อให้ลงหัวเพื่อที่จะผ่าทำจำนวนนะคะ นี่ต้นนี้ก็ด่างสวย นี่ค่ะ นี่ประมาณนี้เลยนะ สีสัน นี่นะคะ นี่นะ ส่วนนี้ก็ส่วนใหญ่แล้วจะเป็น ไม้ผสมเกสรเป็นไม้เมล็ดนะคะ พี่เขาชอบผสมมาก แล้วก็เวลาผสมได้ก็จะต้องมาเลือกอีกทีนึงนะคะว่า มีต้นสวยเนาะ อันนี้คือที่เหลือเลือกในการ เลือกไม้ด่างสวยๆนะคะ ก็จะเอามาไว้แบบนี้ พอโดนฝนรดน้ำสักพักหนึ่งถ้าสวยต้นไหนสวยก็เราก็สามารถมาเอาไปใส่กระถางแล้วก็ไปตั้งใหม่ได้นะคะ แบบนี้ก็ไม่ได้ว่าทิ้งนะคะ ก็คือเอาไว้เลือกนะคะ นี่เลย นี่ก็ลูกไม้นะคะ ลูกไม้ ต้นนี้เป็นลูกมนต์สวรรค์นะคะ ใบกลม นี่มีความด่างเลอะๆด้วยนะคะ กาดเม็ดสวยมาก เนี่ยเม็ดเข้มๆเลยนะคะ สีแบบ สีจัด สีรุนแรงนะคะ นี่เลย ต้นนี้ตอนแรกตั้งฟอร์มประกวดนะ แต่พอดีว่า ตั้งไปตั้งมาชักยอดออกดอกนะคะ ไม้ที่ชักยอดออกดอกก็ ยอดจะสั้นกว่าก็ประกวดไม่ได้นะคะ ก็ต้องเอาออกมาวางไว้ เดี๋ยวไว้ผ่าทำหัวเพิ่มไปเรื่อยๆอะค่ะ หาเลือกหาต้นที่ทรงสวยๆตั้งฟอร์มใหม่ไปเรื่อยๆค่ะ ต้นนี้ก็ถือว่าแววดีนะคะ รูปทรงใบกลมดิกเลยนะคะ นี่นะคะ พี่เขาตู้เยอะนะ แล้วตู้ก็เป็นตู้ใหญ่นะคะ ตู้3 เมตรนะคะ นี่นะ กระโจมก็เยอะ ไม่ได้นับเลยนะคะว่ามีกี่ตู้ 4 5 6 7 ก็20-30 ตู้ค่ะประมาณนี้ แล้วมีด้านหน้าอีกน่าจะเป็น40 กว่าตู้นะคะ อันนี้ก็เป็นบอนกาบ นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูไกลๆก็จะมองพอเห็นเนาะบอนในกระโจมนะคะ สวยมาก อันนี้น้ำเมืองนนท์นะคะ ด่างสวยๆเลย นี่น้ำเมืองนนท์นี่ก็น้ำเมืองนนท์นะคะ ด่างสวยมาก นี่นะคะ บรรยากาศดีนะคะ ติดแม่น้ำนะคะ ใครอยากได้บอนสี แบบไหน ตัวด่างตัวกัดสี ยังไงก็สามารถโทรมาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ พามาชมสวนแล้วนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวจะพาไปดูอีก เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปดูตู้ด้านหน้าของพี่ ของสวนพี่เขานะคะ อันนี้ก็เป็นตู้ด้านหลังบ้านนะคะ ข้างหลังบ้านก็ไม่ค่อยให้ใครเข้ามาดูนะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีมากๆเลยที่เราได้มาทำคลิปนะคะ เดี๋ยวก่อนจะปิดคลิป เดี๋ยวให้ดูสวยๆก่อน มุมนี้นะคะ คือบอนประกวดต้องตั้งห่างประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นกระถาง9 นิ้วทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้จะตั้งฟอร์มดูนะ ต้นไหนไม่ได้ก็เอาออกไป ต้นไหนได้ก็ตั้งต่อนะคะ ต้องรอดูไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามช่องบ้านสวน ศศิภาไว้ด้วยนะคะ คลิปต่อไปเราจะพาไปดูบอนสวยๆ สไตล์ไหนหรือว่าสวนไหน หรือว่าสวนเราก็กดติดตามไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ